กลางป่าชายเลนที่ดูเงียบสงบ คุณอาจได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆของพวกเขา ไม่ใช่แค่ครูที่มาศึกษาธรรมชาติวันนี้ แต่คือแขกประจำของที่นี่ ค่างแว่นถิ่นใต้ฝูงนี้ อาศัยอยู่ในป่าชายเลนกลางเมืองสตูลมานาน และกลายเป็นห้องเรียนธรรมชาติให้กับครูจากทั่วจังหวัด ได้เข้าใจคำว่าระบบนิเวศอย่างลึกซึ้ง
คุณผู้ชมคะค่างแว่นถิ่นใต้ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ป่าในเมืองของตำบลตำมะลังอำเภอเมืองสตูลค่ะ ที่แห่งนี้นะคะ เปิดให้มีการศึกษาเรียนรู้เรื่องทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล ซึ่งทุกคนสามารถที่จะเดินทางมาศึกษาเส้นทางนี้ได้เลยค่ะ
กว่า 120 คน ครูชายฝั่งจาก 80 โรงเรียนทั่วสตูล แบ่งเป็น 2 กลุ่มหลัก ร่วมโครงการขับเคลื่อนองค์ความรู้ทางทะเลและมหาสมุทร สู่การเรียนการสอนในสถานศึกษา จัดโดยศรชลจังหวัดสตูล ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ด้านทรัพยากรทางทะเลและป่าชายเลน กลุ่มครูจากโซนในเมืองได้ร่วมกิจกรรมเดินเท้าศึกษาป่าในเมือง ระยะทาง 1,400 เมตร ณ ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนที่ 24 ตำบลตำมะลัง อำเภอเมืองสตูล โดยหนึ่งในไฮไลท์ของการเรียนรู้คือ ฝูงค่างแว่นถิ่นใต้ที่อยู่อย่างเป็นมิตรกับคน และอุดมสมบูรณ์ในระบบนิเวศ
พี่นึกถึงสึนามิคราวปีหลายปีก่อนทันทีเลยว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีป่าตรงนี้เราจะอยู่ไหนกันแล้วตอนนี้นะคะก็อยากจะให้เด็กๆเห็นถึงความสำคัญช่วยกันปลูกป่าเถอะค่ะอย่างสตูลวิทยาเนี่ยเมื่อก่อนเรามากันทุกปีเรามาปลูกป่าโตมั่งไม่โตมั่งอย่างน้อยๆเราก็ได้ทำ
โครงการนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 4-5 สิงหาคม 2568 โดยศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดสตูล หรือศรชลจังหวัดสตูล โดยได้รับการสนับสนุนจากพลเรือโทสุวัฒน์ ดอนสกุล ผอ.ศรชลภาค 3 และดร.ชูศิลป์ วรเดช ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ อีกกลุ่มหนึ่งได้ลงพื้นที่ศูนย์เพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์น้ำทะเลตำบลปากน้ำ อำเภอละงู จังหวัดสตูล เพื่อศึกษาเรื่องการเพาะพันธุ์สัตว์เศรษฐกิจเช่น ปลาการ์ตูน ปลิงทะเล และพืชน้ำทะเลที่กำลังเป็นความหวังใหม่ทางเศรษฐกิจอย่างสาหร่ายลาโตส ภายในงานยังมีการบรรยายโดยผู้เชี่ยวชาญหลายภาคส่วน เช่น ความมั่นคงทางทะเล การอนุรักษ์และผลประโยชน์ของชาติทางทะเล เพื่อให้ครูชายฝั่งสามารถนำความรู้ที่ถูกต้องและทันสมัย กลับไปพัฒนาเด็กในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทะเลไทยมีพื้นที่กว่า 350,000 ตารางกิโลเมตร และมีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงถึง 24 ล้านล้านบาทต่อปี ครูจึงเป็นด่านหน้าสำคัญที่จะพาเด็กๆเข้าใจว่า ความมั่นคงทางทะเลไม่ใช่เรื่องของทหารเพียงฝ่ายเดียว แต่คือเรื่องของพวกเราทุกคน
ผลประโยชน์ของชาติทางทะเล